ถ้าถามว่าให้เจิม หรือว่าชอบ draft ทีมไหนนะผมชอบ
This is where you prove yourself.
draft Alliance ครับผม
Well, not me. Already made up my mind.
โดยส่วนตัวนะชอบ
And it isn't good.
draft Alliance มากกว่าดูแบบ ดูแบบ เล่นง่ายนะฮะแล้วก็ ปลายทางก็ดีครับผมมีเอ็ม จีกับคอใส่ครับซักซ่า หยอด Liquid ไฟด้วยเบรดย้ำใส่ซักซ่ากระโดดมาตีครับผมจับยกเทเลขึ้นซีสไปครับเฟดโบ แล้วถอยครับซักซ่าเจอตี double แท็กมา
Dire's courier has been killed.
ฟาดย้ำต่อ และเคอรีครับผมของนั่นซักซ่าแตกไปครับผมเคาะนิโกเบบี้ใส่ซักซ่าจะฆ่าตัวตายไม่ได้ผม first blood ของนิโกเบบี้มาก่อนนะ และอีกอย่างนึงคือซูนเนี่ยโอ้แฮนสเกนเก็บนั่นโนเทลฮะโนเทลมันดึงมาลาก creep มาป่วนการลาก creep ของแฮนสเกนนี่แหละครับ คือจะบอกว่าทางด้านตัวของซูนี่ช็อตเปิด vision นะครับผมทำให้ ตัวของเฟลเลตวอยใช่ไหม มองเห็นว่าจะครอบใครได้ง่ายมากนะครับผมในจังหวะการแบบโถมเข้าไปฮะ เอฟ เอ็น จี
Dire structures are fortified.
จากฮีโร่ผมถือวอร์ดไว้อยู่นะ เฟดโบเปิดกันมาฮะซักซ่า
The rune of haste.
เข้า creep ได้ครับผมนิโกเบบี้ฮะ ดูเอาเบรสใส่นั่นเซฟไปจับยกเทเลกันซิสกระโดดเข้าตีย้ำต่อฮะเผื่อ Time Lock เผื่อ Time Lock หรือเปล่าไม่มี Time Lock ไม่มีภาพนะนี่อัพมาสองแล้วนะ ลานฮิตไปสิบเจ็ดตัวครับทางด้านนิโกะ ส่วนทางฝั่งเอ่ออาร์ควอเดนลานฮิตไปสิบห้าตัวฮะ เอาเป็นด้านของเซฟเลยนะ ชิดจนครั้งนี้จะเป็นใคร แทงโก้ก็ฟื้นกันไปฮะเฟเลตบอยครับ โดดมาตีหนึ่งที ติด Time Lock ดูเอาเบรด ดึงไว้ก่อนจับยกทิ้งไปฮะซักซ่า โปรเทคชั่นเซฟไว้ฮะ เซฟก็ดึงซัมมอนครับผมแล้วก็ยิงสวนไปฮะ อีเดลอน
Dire get the scan.
จงแยกล่าง จงยิงและแยกล่างยิงเยอะไว้ก่อน
Never refuse gold given.
อีโดดีนงดีนายด้วยครับเซฟ
That should help.
ไปท่านนั้นลิฟไปทีฮะ ไอชาร์ดเปิดเข้ามาครับผม ทางด้านตัวของมิดวานะทอยครับ นี่จะกราฟขั้นไว้ใส่ด้านหน่อยแฮนสเกนครับ เอส โฟร์ ครับผม แฮนสเกนพุชกันมา ขออภัยครับ ตามมาเยี่ยมกันต่อฮะ ด้านนี้ก็ ตรึงกันไว้ฮะ เนเจอร์คอผมเรียกมา ฝั่งเนเจอร์พอเพลสอยู่เอาเบรกครับอัดย้ำต่อไอผ่านเปิดกันมาทันเดอร์กอนรานไว้ครับทันเดอร์โดเซฟถอยได้หรือเปล่า ถอยออกไปด้วยวาร์ปิลงมาต่อเนื่องหรือไม่ ยังไงดีครับ เอฟ เอ็น จี เอฟ เอ็น จี ก็ไม่รอดผมเจอทอปสันครับเดินเกมกันบ้างฮะกระโดดตีบอลไซด์ออฟฟรีส สกอร์เป็นสองต่อหนึ่งครับ
Dire's middle tower.
ช็อตอัดกันไปผมฟลักซ์แล้วก็ไอชาดึงจับล็อกไว้เปิดทางด้านเมนติกฟิลเข้าไปตีในกลางดง ยังไงต่อสโนว์บอลปาดคู่ไปกับผมเอสโฟยิงใส่ด้านมิดวันมิดวันอีกสักทีเรียบร้อยผมเอสโฟจัดการมิดวันไปได้แล้วยิงต่อที่โนเทลโนเทลถอยครับ เคาะใส่ครับผมแล้วเปิดสกิลมาสปาร์คเรดไม่โดนสโนว์บอลปาดเข้าไปเนเจอร์กราฟครับวางตามลายท่าผมทำให้หนึ่งสโลครับทางฝั่งฮันสเกนตายส่วนนั้นเอเป็นจิตการเซฟไปได้ฮะ ฮันสเกนลากยาวๆผมแต่มาขนาดนี้ก็ต้องเอาครับทันเดอร์ทอปสันเฟรมการไล่ครับ ไอชาที่จะบล็อกไว้ครับผม แรมแนนปาดเข้ามาติดเรนดอปครับดาเมจเวท เฟรมการเผาแล้วโดดตีปิดไปได้ครับทอปสัน ด้านนี้กระโดดมาตีเข้าย้ำต่อที่เซฟของเอสวอโดดมาเสริมครับใส่หนักรัวๆฮะนิโก้เบบี้โอ้เจอทันเดอร์กอดครับผมโกโบคอมโบนี่มันเยอะเหลือเกินครับทั้งทันเดอร์กอดรานแล้วก็นี่ครับ รานออฟเนเจอร์ไล่ยิงกันต่อครับทั้งด้านของซักซ่าตายครับผมอีกศพหนึ่งนิโก้เบบี้โคโนสเปียครอบเล่นกันครับ ดาเมจเหมือนจะไม่พอดูเอาเบรนก็กระโดดถอยไปทอมสันกระโดดตีแรมแนนฉีกมาข้างๆครับไล่ถึงด้านของ เอฟ เอ็น จี และเอสโวก็ว้าไปแล้วฮะ แรมแนนมาผมโดดตีซิลิเชนจับล็อกไว้นิโก้เบบี้ตายผมทอมสันโซโลคิวจี ต่อยย้ำต่อครับผม แมวฟริกเปิดกันไปครับผมเรียบร้อยครับจอมิเนติ้งของนันทอมสันและนี่ตีย้ำต่อทางด้านของซักซ่าเฟดโบไปก่อนตายผมเจอเอสโวไล่ล่าครับกับนั่นแฮนสเกนครับแท็กทีมเตะ
Jax thinks Radiant's bottom tower.
และนี่ครับผมเปิดไอชาร์ดไปแล้วมาโคพลายผมเผาอัดยับยาวผมทางด้านเซฟมีแบ็คโฮก็ไม่ใช้อยู่ดีครับเพราะว่ามันจังหวะไม่ได้ผมมีแค่ตัวของทัศน์นั่นเองครับที่ใครเข้ามาฮะ เรียบร้อยกันไป รีบก็ถอยก่อนครับ โรเจอร์เจอรี่ครับ สำหรับทางฝั่งอาร์ควอเดนครับดอมไปฮะ แล้วก็เปิดมาโคโนข้อไปสองทันเดอร์กอดรานและรานว่าเดนเจอร์ผมละลายหมดครับซักซ่าเซฟครับตามต่อด้วยโนเทียวแตกสามกับโมจี อู้ คือแบบทันเดอร์กอดเปิดมานี่แบบ สายฟ้าของทางด้านซุด ช็อตนะครับผมแล้วก็เปิดวิชั่นครับให้ทางด้านวอยนะครับได้ครอบเต็มๆแล้วตามด้วยรานว่าเดนเจอร์ครับของเนเจอร์พอเพลนนะ ไอผ่านขึ้นมาก่อนครับไม่ให้ทอสันตามกระโดดตีย้ำต่ออีกทีแฮสเกตไม่ตายฮะ นิโก้เข้ามาฟาดทอปสันไหม ดูออลเบรดย้ำก่อนตีใส่ครับทอปสันก็แรมนั้นถอยออกไปฮะ ด้านโดฝั่งนี้ดิสคอร์เปิดมาครับเอสโครับไล่ยิงด้วยโนเชลสเปราเปิดครับโนเชลยังไงต่อดี ลีซีดดึงไว้แล้วโอ้โหจับรอบย้ำต่อครับทางด้านโดโนเทลพยายามจะถอยเจอถังป่าด้วยมาโคไพรราเรเจอร์ช็อตเข้าเต็มครับผมยืนเหยียบไฟครับผมไว้ก่อนยังไงดีครับโนเทลละลายใส่นั่นไฟผมส่วนทางด้านของเอสโวถอยออกได้ไหมถอยออกไม่ได้ผมจะโดนสันไล่ล่าครับ มีแต่ไฟเต็มไปหมดครับลุยไฟแล้วได้แฮสเกตผมจากการศึกษาไปแล้วนี้ดูลิม ไล่ตีนะทอมสันทั้งตีทั้งช็อต ไม่หยุดยั้งหยอด Liquid ไฟไปต่อแรมแนนถอยออกไปได้ครับ เมื่อกี้โนเทลครับลุยไฟครับคนลุยไฟต้นไม้ระเบิดเลยฮะ และยังไงต่อครับผมต้องดูทางด้านเงินของอาร์ควอเดนไว้ดีๆครับแล้วแบ็คโฮจับรวบมาเซนิโกสโนบอลเก็บขึ้นไปก่อนแล้วโดนรีเลือดมาได้หมดเซฟโดวครับแฮสเกตทันทุกกอนปราดเปิดลงไปผมไอผ่านเปิดย้ำต่อที่ทอมสันทอมสันหลุดออกได้หรือเปล่าโดนช็อตโดนดูอเบรครับทอมสันรอดไปนี้ฟ้าปลอกๆครับทางด้านโดของฝั่งเอสโว ก็ปีสกิลมาครับเป็นทางด้านของซูสครับผมอาร์คไลดิ้งช็อตครับผมแล้วก็สปราวจับไว้แล้วไซเลนครับเอสโวมีเล่นออกขิดแล้วด้านข้างนี้อาร์ควาเดนตั้งขายิงยับต่อหมดซูตายหมดสโนบอลเข้ามาวรพันธ์ต่อยครับทอมสันทอมสันกระโดดตียับต่อยังรอดไปได้หมดและแฮนสเกตตายหมดเจอโนทิวเข้าไป เอฟ เอ็น จี แปกกันอีกหนึ่งครับผมทางด้านตัวของมิดวันฆ่าไปดับเบิลคิวโดดตีครับจับล็อกขาไว้ก่อนเปิดนินจากราฟไว้เจอนั่นหนูสปาร์คไล่ตามอยู่ผีหลอกวิญญาณหลอน ไงดีครับโดเทลตามดันนั่นเข้าไปใส่ต่อนี่ก็ไม่พี่ถอยออกไปก่อนครับออฟ
Radiant wants their middle tower.
เซอร์วอนหลังทาวเวอร์เชียร์หนึ่งมิดเลน
Radiant just fortified. Radiant's middle tower is under attack.
เข้าโถมมาครับ OG เริ่มมาครับกลับมาออนไลน์กันอีกครั้งผมแมกเนติกฟิลยิงทาวเวอร์กันไปฮะ แล้วโจดมาโคโนข้อไปแบบเต็มข้อผมสามตัวฮะสี่ตัวเลยทีเดียวผมตบที่โนเทลตายไปหนึ่งแล้วไซเลนย้ำต่อใส่ที่โนทอมสันทอมสันตายอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อนครับอยู่ใน bubble ครับแล้วเจอ bubble ชิ้นใหญ่สโนบอลเข้าไปจังหวะนี้ไซเลนมิดวันถึงหรือเปล่าไม่ถึงครับผมจับยกเทเลกันซีดึงเข้ามาใกล้ๆทางด้านเอสโบสเปราล็อกไว้แล้วก็ยิงย้ำต่อเซนมิดวันแล้วโนเทลซื้อเกิดมาฮะ
Golden.
ทางด้านตัวของอาริอันรีกรุ๊ปกลับไป
Radiant structures are
สเปราเปิดไว้ต่อครับรอเข้าไปวรพันธ์ขอต่อยได้ไหมขอต่อยได้ไหมเจาะตีเข้าไปผมเรียบร้อยฮะ แอนสเกตจัดการเซฟไม่ได้กระโดดถอยออกนี่ก็เบบี้ครับหวดยับต่ออัดรัวใส่ด้านมิดวันครับจากทันนิกอตหรือเปล่าไอ้ทันนิกอตอัดเต็มข้อผมเซฟตายฮะสโนบอลอัดเข้ามาใส่ด้านมิดวันไปเคาะยับต่อวรพันธ์ต่อยครับมิดวันไม่รอดส่วนนั่นโดดเทลก็ตายฮะไล่ตามต่อที่รบสันครับผมแรมแนนถอยไปก่อนอีกทีไอชาดึงจับเปิดแมปมาไว้ผมเอสโไว้บิลมาครับไซเลนไม่ทันไอผ่านเปิดมาก็ไม่ถึงกับสเปราในชื่อ ไป
Dire's bottom tower, Jabz.
แรมแนน ลงทิ้งค่อยหลังไปก่อนครับทอมสันลงไปผมจะนำสปาร์คเร
Dire structures are
แล้วก็อัดลงไปผมที่นั่นมิดวันฮะ มิดวันนะผมโดนไล่ล่าบอลสโนบอลชนกับเตะผมบับเบิ้ลข้อไว้ครับแต่เหยียบในด้านพื้นไฟครับด้านด้านมาโคพลายเรียบร้อยผมมิดวันตายฮะเดี๋ยวตัวปลอมไหวต่อหรือเปล่าบอยโคโนครับพื้นล้วนๆไม่มีอะไรผสมครับ บี เค บี ก็เสียไปฟรีครับนี่ก็เบบี้ครับเอาเยอะไปหน่อยฮะ โดดเข้ามาผมซักซ่าผมก๊อปปี้เนทชาวอลไปหนึ่งไอชาผมบล็อกไปสองแล้วด้านทอมสันผมซิงเชนที่จับเราไว้ลุมตีเข้าย้ำต่อทอมสันครับแรมแนนจูไปหนึ่งทีทางด้านของลูบิกก็ไล่เรียบข้างมาทอมสันรอจังหวะครับค่อยๆพกรัวๆส่วนนั้นลีมครับเลือดน้อยเหลือเกิน ตามย้ำต่อเบาซิงเชนไม้เป็นถึงด้านไซอฟินไอชาดบล็อกไว้สโนว์บอลชนเข้าต่อ วอรันพันต่อยเซตอัพ ไซเลนย้ำอีกทีครับผมแล้วก็ดิบบัตเปิดมาทำดาเมจช่วยกันไอผ่านล็อกขาไว้ทอมสันแตกพ่ายฮะ จับยกเทเลคาซิสมาช่วยไม่ทันผมซักซ่า ฝั่งด้านแฮสเกนครับผมเปิดมาตัวของไอชาผมแล้วก็เปิดไปครับวอรันพันครับย้ำต่อดิบบัตช็อตแล้วรัวช็อตแบบไม่หยุดยาวผมเรียบร้อยครับเจอราดเจอครับของเนเจอร์เพจย้ำต่อสโนว์ บอลนี่เดือดดาลจริงๆด้านตัวของฝั่งทีม OG บทสโมกไล่ล่าครับ แฮนสเกต เจอดโนเทลแล้วโอ้โหบิ๊กสวนมาพอดีครับแต่ก็โดดตีซิลิงเชนครับใส่หนักเรียบร้อยครับแฮนสเกตตายฮะ ไอชาร์ผมจับล็อกไปครับแล้วก็ช็อตย้ำต่อครับทางด้านตัวของฝั่งเซฟครับว่าไงวอร์พันต่อยกันไปฮะ แล้วก็ก็เปสคิวฮะมาเหมือนกันโดดถอยออกครับนิโกเบบี้ จัดการฆ่าด้านตัวของอินิกมาฮะอินิกมานี่คือโดดมาจะง้างโคโนครับผมอุ้ยใจเด็ดจังล่ะยอมเสียจิตไปบอลธนุกรราดลงย้ำต่ออีกทีฮะดวงเรนอัดเข้าไปซักซ่าตายผมทางด้านมิดวันนี่ก็สแปมยัดลงต่อลงตีเข้าไปก็เคลียร์เอาตั้งเรียบร้อยผมสามร้อยโกของนั่น เอส โฟร์ ครับ มาดูว่าแบล็คโฮสวยขนาดไหนผมธนุกรเปิดไปแล้วดิบัตย้ำต่อรูบิกตายฮะทางด้านนบสัน ยังไงต่อเฟรมการดึงกันไว้จุกก็จุกออกในนิมบัตผมแล้วก็นิโกเบบี้บีเคบีเปิดขึ้นมาผมร้อยจับร้อยโคโนข้อไปสองครับไปติดถึงหน้าตัวของฝั่งนี่ครับ ตัวของเซฟด้วยผมแล้วโคโนก๊อปปี้มาสวนไปในแนวหลังเขาลงไปกลายไปครับลูบิกวิ่งวุ่นเลยครับวิ่งลื่นๆวิ่งลื่นๆลื่นปืนครับผมทางด้านตัวของโดเทลก็ซื้อเกิดมาย้ำต่อครับเชียนโมเตอร์ฮะ มิดวันพยายามจะเข้าไปตีผมแต่ติดไอผ่านนะผมแล้วก็นี่ก็สโนว์บอลครับดึงรีกู้ออกมาครับทางด้านแฮนสเกตเดินเข้าใส่ป่าวรพันธ์ต่อยผมยอมเอาตัวไปแลกครับเพื่อที่ยื้อเวลาไว้นบสันใดเข้าแหลกลายย้ำต่อที่ลิมลิมนี่เกือบตายฮะ เดินเข้าใส่ผมโนเทลยังไงวาร์ปหรือเปล่าวาร์ปทันไหม โดนจับล็อกด้วยครับซีเนนครับเรียบร้อยฮะลิมเมื่อกี้ก็สโนว์บอลไปแล้วบิงครับผมอ้าวเรียบร้อยผมเจอวิญญาณหลอนตาผมเขารู้ตำแหน่งฮะแฮสเกตตาย ตอบใจออฟตอมเดสตักชั่นผมโนเทลซุ่มโป่งฮะเป็นทาเลนต์วินวอลครับยืนในต้นไม้ ไอชาดเปิดมาผมซึ่งหน้าดอกของฝั่งนี่ครับ เอส โฟร์ เปิด บี เค บี สวนไปฮะ เดินถอยกับ เอส โฟร์ เปิดรายเรเจอร์เข้าย้ำต่อยครับนี่ก็เบบี้รอจังหวะครับผมธนกรบาดเปิดโพซิชั่นไปโดดมาโคโนสามหรือเปล่าโคโนได้สองครับผมตีเข้าใส่เลือดตกของเซฟก่อนเซฟตายก็ปี้สกิลโคโนไปฮะ ทางด้านนี้มิดกวานผมเอาตัวปลอมค้ำยันไว้ก่อนฮะ จับยกไปเทเลคเนซิสผมแล้วโคโนจับข้อผมทางด้านของนิโกเบบี้ครับกระโดดรีเลือดมาแล้วกดใส่เล่นบับเบิ้ลครับมิดวันตายฮะ รอบสันต้องถอยครับผม นี่ก็สโนว์บอลอัดเข้าเต็มที่ซักซ่าซักซ่าโดนไอ้ผ่านจับล็อกไปไม่รอดฮะตายสี่ครับ OG ยึดฉะนั้นเอาโพสไปแล้วไหลเข้าโรชาแล้วโรชานกำลังเกิดพอดีด้วยฮะ โอเชนส์มาพันแปดครับ เกมบีครับผมแบล็คโฮจับร่วมมาเอ้า หลุดออกไปได้สักงั้นนะ การยาววันนี้แล้วไงต่อทำเรเชนเปิดไปฮะ อะไรของเซฟเขาเนี่ยโอ้โดนช็อตสะดุดไปครับผมไม่มีทางด้านของ บี เค บี ครับ เข้าไปดูแบบมั่นใจฮะ ซูนอันตินาวเหรอซูนอันติคูดาว ไอชาร์ดไปไว้แล้วโดดบทย้ำต่อนั่นเซฟตายครับเรียบร้อยฮะ แล้วเปิดไปครับผมโคโนครับเข้าเต็มๆตีใส่ได้มิดวันมิดวันไม่รอดผมเอสวอก็มาปิดงานนะก็เป็นนิโกเบบี้เปิดใส่ก่อนนี่เองครับแล้วทุบหน้านะโนเทลครับโนเทลตายครับ จอย้ำต่อเนี่ยผมที่ด้านของมิดเลนครับอาริอัน
Dire's middle tower been lost. And over here, Radiant's top tower.
ดันกันไปฮะเอสโก็ วาร์ปครับผมวาร์ปบอกข้ามไปเลยฮะ โอ้แอบเนียนแอบซุ่มครับผมมีออฟสวอร์ดอยู่นี่ครับแล้วโผล่มาฮะเอสโอาร์ควอเดนเอาอีทูเบตมาการดับเบิลครับผม
Radiant's top tower.
ดิสครับแล้วตอนนี้ครับเจอดาเมจของซูนี่จะไหวหรือเปล่าครับกล่าวว่าจะเคลือบเขียวแต่คนเคลือบเขียวโดนซะเองครับผมเรียบร้อยไม่มีซื้อเกินครับเพิ่งอออินสกิลไปฮะออินไอเทมไปนั่นเองครับโคโนครอบตัดไปกลางแต่มีนิโกเบบี้ครับค้ำยันไม่อยู่ฮะทำอะไรไม่ได้ผมเป็นโคโนที่ว่างเปล่าก็อดไลท์ของนิโกเบบี้นั่นเองฮะ ย้อนกลับมาตีนะผมชาวเวอร์แล้วก็บาแรกย้ำต่อครับ คนเคลือบเขียวผมแหลมมาโดนโบกไปครับเรียบร้อยและนี่ครับแบล็คโฮ แบล็คโฮ คนจ่ายแบล็คโฮตายผมรอครับไปยี่สิบวินาทีฮะงานไหลครับตอนนี้ทางด้านทีมอาริยะครับใส่เต็มมีซัมมอนช่วยแทง กระโดดเข้าต่อทำเดลิชั่นไปผมแรมแนทถอยก่อนฮะทางฝั่งทอมสัน เกือบบ้านกันไว้ครับผม ทางด้านตัวของฝั่งทีม OG ผมซึ่งเกิดมารูบิกรออีกสิบวิเท่านั้นครับ รออีกสิบวิเท่านั้น แบล็คโฮครับผม มาทันตก่อนครับผม recheck position ไปฮะตรงกลางขึงตึงกำลังหน้าโรชาครับโรชาตัวนี้สำคัญมากครับ เยลูชั่นไปก่อนครับเอสโบ ทางด้านของมิดวันครับยิงยิงต่อต่อไปแล้วจับยกเทเลกันซีนไปครับผมสโนว์บอล ชนเข้าต่ออีกดอกนี้ผมเจ็บหนักครับเอสโบต้องเติมเลือดกันสักหน่อยฮะ มีท่านซัตตานีครับดูเลือดสปายครับเอสโบยืนไฟยืนแทง อินวิซิบิตี้มาครับเซฟ จะแอบวางทางด้านของแบล็คโฮได้ดีแค่ไหนฮะ เอสโบเพื่อนเพลินอยู่การฆ่าตัวปลอมครับของนั่นมิดวันฮะ นิโกเบบี้ครับเข้ามาง้างมือหลอกนิดหนึ่งแบ็คโฮจับรวบตึงกันไปใส่ด้านโดของฝั่งนิโกนิโกไม่ตายเปล่าตายจนได้บอลแล้วก็ซื้อเกิดมาต่อฮะทางด้านตัวของฝั่งทอมสันทอมสันแรมแนนถอยไปก่อนอีกทีฮะ รอบนี้ไม่มีแบล็คโฮแล้วครับ OG ไอชาร์ดเปิดกันมาโดนเต็มหลังไปผมทางด้านของทอมสันตายโดนแฮนสเกนฆ่า แล้วก็สโมนบอลย้ำต่อหรือเปล่าแฮนสเกนครับ ถอยเลยครับมิดวัน ต่อยไปครับบอลพันตรงนี้ครับตีเขาย้ำต่อโนเทลพังอีกแล้วฮะ ด้านล่างนี้ก็ดิมบันกับช็อตหัวซักซ่าไม่อยู่แล้วสโนว์บอลชนเข้าไปที่ซักซ่าตีแบบไม่หยุดยั้งครับผม mega kill นั่นแฮนด์สเก็ตครับ เข้าตีตรงกลางต่อครับเอ็นกลาง Gaming ครับ เฟเชอร์ก็ไปผมแล้วก็ละลายผมลากเทมเพลส
Dire's middle tower didn't last long. Dire's middle tower.
วนโนสเปียร์ครอบไว้เต็มๆผมตีใส่อาร์ควาเดนครับ
Dire's ancient
อาร์ควาเดนเรียบร้อยผมแล้วก็ถอยมาครับนี่ก็เบบี้ตายอยู่ดีครับเพื่อนยิงไม่ทันแต่ก็จบเกมครับ จี จี เป็นทางด้านทีมอาริอันก็ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปในสายบนครับผมเพลย์ออฟส่วนนั่น OG ต้องสู้ชีวิตต่อในเกมหน้า ในสัปดาห์สุดท้ายในสามวันสุดท้ายผม โอ้ my god อาริอัน strike back สองหนึ่ง พยายามจะสู้แต่มันสู้ไม่ได้จริงๆครับ เอก็นั่นแหละครับผมอย่างที่บอกคือ laning phase แล้วก็ วิธีการเล่นของนั่นเอเนี่ยมัน มันง่ายกว่า OG ครับนะฮะ OG จะมา Monkey Mode มันก็ไม่ได้เนาะเพราะว่า condition ในการหลบ skill ของ Alliance นี่มันเยอะมากครับต้องมี บี เค บี มี Blink มีนู่นนั่นนี่หลายอย่างครับ บี เค บี ก็โดน Walrus Punch ต่อยทะลุได้อีกทีนะโอ้โห disable มันเยอะเหลือเกินแล้วก็โดนโถมเข้าถึงตัวทางด้านโดอาร์วาเดนได้ง่ายๆนะเพราะว่าเรื่องมาก่อนครับเจอทางด้านเฟลิดวอยนี่โดดตีโดดครอบโดดฆ่าผมแล้วก็เป็นทางด้านซูสเนี่ยสามารถ Thunder God ครับเปิด vision เปิดตำแหน่งของทางฝั่งทีม OG ได้เป็นอย่างดีครับ ท็อปสันนี่คือ gank แบบไม่หยุดเลยฮะ คือพยายามเพื่อนโถม gank โถม gank ไปแบบไม่หยุดให้ space ทางด้านตัวของเอ่ออาร์ควาเดนได้ฟาร์มอาร์ควาเดนก็ฟาร์มของมาไว้เต็มที่แล้วแต่ว่า มันไม่มีตัวยืนครับนะฮะ ตัวยืนนี่คือโดน damage ของเนเจอร์เพจซูสนะฮะ ต่างๆนานาแตกหมดเลยครับนี่คือเนเจอร์เพจนะสำหรับทางด้านตัวของ เอส โฟร์ นี่ฆ่าไปสิบสี่ตัวครับ เนี่ย damage ของซูสก็ ห้าหมื่นสองพัน ส่วน เนเจอร์เพจครับ สามหมื่นเจ็ดพัน นะฮะแบบเดือดๆครับ เบิ่มๆเลยทีเดียว วู้นะฮะมันมากครับสมแล้วครับที่เป็นคู่ฮะที่ทุกคนรอคอยในค่ำคืนนี้ฮะ ยังไงก็ ยินดีด้วยครับกับชาว A ครับผม คุณได้ไปสู่ใน Play-off สายบนครับส่วน OG เราก็ได้ดูกันต่อใน ในเอ่อ วัน อีกสามวันถัดไปเนาะนะครับอยู่ในราวถัดไปนั่นเองครับนะ